พื้นที่ต่างจังหวัดนะครับก็มีการที่ประสงค์นิกรชาวไทยร่วมกันทำบุญตักบาตรและประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับ เริ่มที่จังหวัดเชียงใหม่ครับผู้ว่าราชการจังหวัดนำคณะข้าราชการประชาชนตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์ 89 รูป บริเวณลานอนุสาวรีย์สามกษัตริย์ ขณะที่ช่วงเย็นครับวัดเจ็ดยอดพระอารามหลวงในตัวเมืองเชียงใหม่จะจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย เช่นเดียวกับผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 22 นำคณะข้าราชการและประชาชนทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 90 รูปที่บริเวณทุ่งศรีเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานี โดยมีพระธรรมโกศลเจ้าคณะจังหวัดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการประกอบพิธีทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสครบ 7 วัน ส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชาวหัวหินครับพร้อมใจกันสวมใส่ชุดสีดำทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งที่หน้าพระราชวังไกลกังวลโดยมีพระสงฆ์ 89 รูปจากวัดในอำเภอหัวหินรับบิณฑบาต พระเทพปริยัติเมธีเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์นำคณะสงฆ์ 89 รูปสวดพระพุทธมนต์ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดข้าราชการตุลาการและประชาชนถวายภัตตาหารและเครื่องปัจจัยไทยธรรมพร้อมกล่าวแสดงความอาลัย ในขณะที่พ่อค้าประชาชนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแต่งกายด้วยชุดสีดำ ทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชโดยมีเจ้าอาวาสวัดโสธรวรารามวรวิหารนำคณะสงฆ์และสามเณรรวม 89 รูปรับบิณฑบาตด้านหน้าพระอุโบสถวัดโสธรวรารามวรวิหารและเวลา 16:30 น.จะมีการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
ส่วนชาวบ้านในอำเภอสัพยาชัยนาทนะคะพร้อมใจกันนำอาหารมาร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารร่วมทำความดีนำรถ GMC ให้บริการรับส่งประชาชนไปร่วมลงนามแสดงความอาลัยและร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสัตตมวารที่วัดสัพยาวัฒนารามด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงเปิดเขื่อนเจ้าพระยาซึ่งเป็นเขื่อนทดลองน้ำแห่งแรกของประเทศไทยทำให้ชาวบ้านมีน้ำใช้ทำการเกษตรและมีชีวิตอยู่ดีกินดีจนถึงปัจจุบันค่ะ
ส่วนทางด้านนักกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดทีมชาติไทยครับร่วมทำบุญตักบาตรอาหารแห้งพร้อมคณะอาจารย์และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสครบ 7 วันโดยทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าจะน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมาใช้ในชีวิตประจำวันและจะทำความดีเพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยถวายเป็นพระราชกุศลครับ